มันแม่นอีหลี
สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศร Channel ครับ วันนี้เราจะมาถอนกล้าครับ ไปดำนา นี่ครับ ยังอนุรักษ์ ยังอนุรักษ์สายพันธุ์ครับ ปกติเขาจะหว่านครับ แต่เราไม่หว่านครับ เราจะอนุรักษ์สายพันธุ์ตะปูตะย่าเราครับ นี่เราจะกำลังจะถอนกล้าครับ มาลกแม่กว่า บ่มีคนลกให้นี่มีแต่คนมัดนี่ โอ้ยนี่ครับ สมัยบรรพบุรุษเราครับ พาทำตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็ได้หลกกล้าเลยครับ ตั้งแต่เบเบาะเลย
ถอนให้ถอนถอน
<laughs> หลายๆทีมงานก็พากันหยุดครับ ไม่ว่าจะเป็นรถดั้มรถแบคโฮครับ ช่วงนี้พายุเข้าครับ
มาพี่แน่มาพี่แน่ให้แล้วพี่แน่
อ้าว
มีดเด้มีดเด้
มีแต่ผีบ้าครับ เจ้าเอาไอเดือนเลย ได้30เลยตัวลุ้มนี่ เอาให้มันได้จาก150โลเด้อ
บ้านนี้เราสบาย300พวกเรา
ลงไปลกเถอะนี่ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเราก็จะ กระท้อนครับ
เฮ้ยแมงดาแมงดาไอ้ผม
แมงดาอีกแล้ว
แมงดา
นี่
เอาแมงดาก็มีกะหรี่พร้อมเนาะ
เราก็จะมาท้อนนี่ครับ เมื่อเช้านี้ฝนตกแรงมากครับเมื่อเช้า ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับมาเริ่มทำการแสดงตอนบ่ายครับ
ผมกลัวผ้าเหลี่ยมวันนี้ ตัดเลยใบแมว ตัดเลยบะ
ตอนแรงนะเก็บแอวเนี่ย เรื่องละบ้านที่วันละวันแล้ว
ครับ
โตดุตกกระตัน
เก็บแอวละวันเสือตัดแล้วเจ็บแอว
น้องนัตตี้ครับโชเฟอร์รถดำเราครับ นี่ครับ
โอ้ยขี่เยอะสุดเลยปะนี่
เออ
ไอ้บุ๋มมาสั้น
อย่างไวครับ
เอาละไอ้แมว
เอาขึ้นหน่อยนะไอ้เหี้ย
เพิ่งได้160ครับ เมื่อเช้านี้ครับ เพิ่งได้160มัด เราจะเอาสัก500มัดครับวันนี้
เครื่องกระเบื้อง
160
ขี้โม้แต่ ได้แล้ว ได้250แล้วก็ยังพอว่า
ตั้งเขาอยู่ใส่วะ
หาขี้แฮะ เอาสะทอดมา
คืออยู่ บ่
ครับ
ตั้งเข้าไป
ถ้าแม่นหายมื้อเช้านี่คือแบบนี้เสร็จได้การเนาะเอ้ยเดี๋ยวเนาะ เฮาก็สิเร็วกว่านี้อีก ได้แล้ว200กว่าแล้วเนาะ
พิเศษ
อันนี้ผัดคัก
แม่นตั้งเขาอยู่วะนะ
เออนำมา ได้หาของไผฉันนะคณานะ
บ่แม่นของเฮาตัวนะ
เอามาเลยค่ะ เอาตัวนี้ก็ได้มันบ่เปียกนี่
ตัวนี้เปียกได้ตัวนี้ เอาตัวบ่เปียกหั่นแหละ
นี่ไผนั่นนะ มันนั่งมันบ่เปียกบ่
ไม่เพียงเอาเพียงนี้
เอาเพื่อ
เราสิหาจะได้หิบเอาโลด
น้ำบ่ครับ
นะครับ เรา จะหลกกองกองกองจะถอนตอนกองกองไว้ครับ
เทน้ำมาอีก
เดี๋ยวเขาเห็นหัวนมเปลี่ยนอันนู้นบ่คือกันก็เปลี่ยนกันต่อไปนี้
จะถ่ายว่าทางนี้ดื้อเขาเห็นหัวนม
นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่แล้วก็จะเอามาใส่ตรงเอวแล้วเราก็จะไปพาดเอวข้างนั้น แล้วเราก็จะกิ้วกิ้วตอกครับ
กิ้วกิ้วกิ้วต่อ
ภาษาไทยเขาจะเรียกว่า มันหยังฮึ ภาษาไทยเขาฮ้องว่าอะไรฮึ
จะตัวหมัดจะที่ว่าหมัด
เขาฮ้องว่ามัด
เขาฮ้องว่า
ที่บ่ม่วนหรอกเนาะ
เกี้ยวตอกเลยฮึ ภาษาไทยเขาฮ้องว่าหยังฮึ
ก็เออมัดกะ
ครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องบ่าวไกรศร Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ